สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ AfterTaste นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ Vietnam คลิปนี้ผมจะชิมกาแฟสำเร็จรูปของ Vietnam ให้ดูนะครับว่ากาแฟกระป๋อง Vietnam เนี่ยรสชาติมันเป็นยังไง ต้องบอกอย่างนี้นะครับทุกคนจริงๆเนี่ยผมมา Vietnam ก็ตั้งใจเต็มที่นะครับว่ามา Vietnam ทั้งทีเนี่ยมันต้องได้คอนเทนต์เกี่ยวกับกาแฟไปฝากเพื่อนๆบ้างแหละสักคอนเทนต์2คอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้สักอย่างเลยทุกคนเพราะว่าผมจะบอกตามตรงว่าเหมือนกับวัฒนธรรมการกินกาแฟของที่นี่นะครับก็เป็นแบบเดิมนะซึ่งผมอะหากินไม่ได้ <laughs> ไม่มีโอกาสได้ออกไปร้านที่มันเป็นแบบว่ากาแฟที่มันชงแบบนั้นจริงๆแต่กาแฟที่เขาชงของ Vietnam นะครับมันก็จะเป็นชุดกระบอกชงเขาใช่ไหมแต่กาแฟที่เขาใช้ครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโรบัสต้าครับแล้วก็จะมีการเหมือนกับการบดไปแล้วประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็มีการชงเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคราวนี้เนี่ยคอนเทนต์อื่นๆเนี่ยเราหาไม่เจอจริงๆเพราะว่าผมไปร้านกาแฟที่พอจะมี specialty coffee ขายนะครับแล้วก็พอจะอยากจะสัมภาษณ์เกี่ยวกับวัฒนธรรมการกินกาแฟของที่นี่เกี่ยวกับ specialty coffee ด้วยเนาะปรากฏว่าเจ้าของร้านเขาไม่สะดวกที่จะอัดคลิปวิดีโอกับเรานะครับผมก็เลยให้เกียรติทางร้านนะครับก็เลยไม่ได้อัดคลิปอะไรเกี่ยวกับร้านนั้นมาเลยคราวนี้ก็มีอีกแผนหนึ่งก็คือจริงๆมันมี roaster นะครับที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาอะเป็นโรงคั่วกาแฟนะครับแล้วก็ขายอุปกรณ์กาแฟด้วยแต่ปรากฏวันนี้มันเป็นวันที่ 30 ทุกคนซึ่งพรุ่งนี้วันที่ 31 ธันวาคมซึ่งมันคือวันที่แบบ holiday เต็มที่เต็มเหนียวแล้วอะร้านเขาก็ปิดครับทุกคนวันนี้ผมไปก็เลยไม่ได้คอนเทนต์อะไรติดไม้ติดมือกลับมาเลย ไหนๆมาแล้วนะครับเราก็ต้องอยากรู้นะครับว่าคน Vietnam เนี่ยเขากินกาแฟรสชาติไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมกาแฟกระป๋องนี่แหละผมก็สงสัยครับว่ามันรสชาติเนี่ยมันจะเหมือนกับที่ไทยหรือเปล่าเพราะว่าที่เนี่ยประเทศที่ส่งออกกาแฟเป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับวันนี้เวลา 3 ทุ่มแล้วนะครับผมมีกาแฟทั้งหมดประมาณ 5 กระป๋องเราจะมาชิมกันดูว่าแต่ละกระป๋องรสชาติจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันครับว่ากาแฟที่นี่กับกาแฟที่ไทยเนี่ยรสชาติต่างกันแค่ไหน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กระป๋องนี้ดีกว่ากระป๋องนี้นี่ซึ่งถามว่าอ่านว่ายี่ห้ออะไรไม่รู้ <laughs> อ่านไม่ออกนะครับผมอย่าไปพยายามอ่านเลยเพราะว่าผมกลัวว่าผมอ่านแล้วมันจะผิดอ่ะเนี่ย The Coffee House นะครับอันนี้ก็จริงๆสีอะไรเงี้ยก็เหมือน Birdy บ้านเราเหมือนกันนะคล้ายๆกันเลยนะครับก็เดี๋ยวมาชิมดูว่ามันเป็นยังไงทุกคนไม่ต้องห่วงสุขภาพผมเพราะว่าผมคงไม่กินหมดนะครับก็คือกินนิดๆหน่อยๆแล้วก็พอแล้วนะ อ๋อแล้วจะบอกว่าที่นี่กาแฟกระป๋องนะครับไม่เหมือนที่ไทยนะที่ไทยจะมีกาแฟดำขายบ้างนะครับแต่อันนี้ไม่มีเลยไม่มีกาแฟดำเลยสักกระป๋องเดียวนะครับมีแต่กาแฟที่เป็นใส่นมล้วนๆเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่เขาปลูกโรบัสต้าแล้วโรบัสต้ามันขมเกินไปที่จะกินแบบต้องเป็นแบบนี้นะครับลองชิมดูยี่ห้อแรก The Coffee House ครับ อันนี้คือกาแฟไทยเหมือนกาแฟในเซเว่นเลยเอาจริงเหมือน Birdy เหมือน Nescafe นะครับเหมือนกันเลยไม่ต่างกันมากนะครับมีความไม่ได้เข้มมากมีหวานมันไม่ได้อาจจะไม่ได้เยอะมากบางเบานิดนึงแต่หวานนะครับแล้วก็มีความเข้มลงตัวอยู่ประมาณก็คือถ้านึกกาแฟกระป๋องของบ้านเรารสชาติยังไงคือรสชาตินี้เลยต่อไปอีกรสชาติหนึ่ง Mr. Brown นะครับเป็น Milk Coffee เหมือนกันแต่อันนี้เป็นพิเศษหน่อยเป็น Blue Mountain Blend นะ Blue Mountain Blend นะแล้วก็เขาเขียนว่า Pure Coffee Extract นะก็คือเหมือนกับว่าเขาเคลมว่าเอ้ยเป็นกาแฟ Extract 100% นะผมว่ามันน่าจะอารมณ์แบบเหมือน True Coffee ที่ขายในเซเว่นบ้านเราเดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาติ แต่เป็นกาแฟใส่นมเหมือนกันนะครับสีเหมือนกันเลยอู้แต่กลิ่นไม่เหมือน โอ้กลิ่นไม่เหมือนเลย อันนี้รสชาติไม่เหมือนเลยทุกคนกลิ่นไม่เหมือนความหวานเท่าๆกันแต่กลิ่นกาแฟที่ได้ตัวนี้กับตัวนี้ไม่เหมือนกันตัวนี้ผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะแตกต่างไปจากตลาดของกาแฟกระป๋องที่เราเคยกินอันนี้แปลกใหม่แปลกใหม่ก็อย่างที่เขาเคลมเนาะเป็น Blue Mountain Blend ก็น่าจะเขาเรียกว่ามีการ blend พิเศษมานะทำให้ได้กลิ่นพิเศษมาแต่อร่อยดีแต่ผมว่าถ้าใครมา Vietnam แล้วอยากกินกาแฟกระป๋องผมว่าอันนี้ตอบโจทย์อันนี้อร่อยและแตกต่างไปกระป๋องถัดไปนะครับคาราเมลมาเคียโต้คืออันนี้มันเป็นอีกแบรนด์หนึ่งทุกคนเป็นแบรนด์ OKF แต่ว่าคือผมก็พยายามที่จะหาแบบให้แบรนด์ให้มันหลากหลายนะครับก็มีอันนี้มันเหมือนคล้ายๆแบบ Birdy และบ้านเราอันนี้ก็เป็นแบบหน้าตาแปลกๆอันนี้ก็อีกแบบหนึ่งแต่ว่านี่เป็นมาเคียโต้ซึ่งปกติผมไม่ได้กินนะครับมาเคียโต้ว่ารสชาติเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะรีวิวถึงความมาเคียโต้ได้ไม่มากขนาดนั้นนะครับอ๋อแต่ว่าอันนี้เหมือนจะผลิตที่ Korea เนาะเป็นกาแฟเกาหลีทุกคนเนี่ยผลิตในย่านกังนัมด้วยนะครับแล้วก็เหมือนน่าจะนำเข้ามาขายในไทยเนาะใน Vietnam เนาะยี่ห้อนี้มาเดี๋ยวชิมกัน โอ้ อันนี้ไม่เหมือนใช้คำว่าอะไรดี อันนี้จะเรียกว่าไม่เหมือนกาแฟได้ไหม <laughs> คืออย่างนี้ต้องอธิบายก่อนผมไม่ใช่คนกินกาแฟนมนึกออกปะคราวนี้เวลาปกติอะถ้าผมไปกินสมมุติว่าทุกวันเนี้ยถ้าไปสั่งอเมซอนสมมติมาตรฐานเนาะแล้วสั่งมอคค่าเนี่ยผมจะไม่รู้สึกว่าผมกินกาแฟเลยเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกาแฟที่ใส่นมแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตเข้าไปอีกมันก็ทำให้กลิ่นมันกลบผมก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนไม่ได้กินกาแฟซึ่งอันเนี้ยความรู้สึกเหมือนกันเลยมันเหมือนมันมีการใส่คาราเมลนะครับมีกลิ่นคาราเมล มีความหวานแล้วก็มีความนมแต่ว่าผมไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นกาแฟเลยทุกคนแต่ว่าถ้าคนที่กินมัคคิอาโต้หรือคนที่กิน Amazon White Choc อะไรสักอย่างประมาณนี้เมนูประมาณนี้นะครับว่าเหมือนเลยใกล้เคียงมากๆใกล้เคียงสุดๆเลยแต่ว่ารสชาติของกาแฟอาจจะไม่ได้เข้มข้นเท่ามั้งหรือว่า texture ต่างๆอาจจะไม่ได้เข้มข้นเท่าแต่ว่าถ้าผมว่าคนที่เป็นคนกินมาเคียโต้อยู่แล้วเจอใส่คาราเมลหอมๆอะไรเงี้ยนะชอบประมาณนี้เฮ้ยอันนี้ตอบโจทย์อันนี้อร่อยผมเข้าไปคำแรกแล้วตกใจเหมือนกัน เป็นรสชาติที่เราไม่เคยได้กินในกาแฟกระป๋องประเทศไทยครับ หอมคาราเมลหอมนมแล้วก็กาแฟอาจจะไม่ค่อยสัมผัสได้เท่าไหร่สำหรับผมนะแต่ถ้าคนที่อาจจะกินกาแฟใส่นมอาจจะโอเคได้ไม่รู้เหมือนกันไปอันถัดไปอันนี้เป็น Highland Coffee นะครับ Highland Coffee เนาะ นี่หน้าตาเนี่ยเหมือนเอสเปรสโซ่เย็นบ้านเรามากเลย <laughs> แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไงแล้วก็เป็นกาแฟนมเหมือนเดิมแล้วจะบอกว่าตัว Highland Coffee เนี่ยจริงๆมันมี shop อยู่เป็นเหมือน coffee shop อะครับตามท้องตลาดคล้ายๆกับ Amazon แต่ว่าสาขาจะไม่ได้เยอะเท่ากับ Amazon ที่บ้านเราอะนะแต่ว่าผมเคยเห็น coffee shop แต่ว่าผมยังไม่ไปกินที่ร้านนะว่าที่ร้านเขารสชาติเป็นยังไงแต่ว่ามาเดี๋ยวมาชิมอันนี้ดูอันนี้เขาขายในซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เฮ้ยอันนี้ดี เฮ้ยอันนี้ดี อันนี้ดีมากเลย โอเคหนึ่งนะ หวาน คนนี้ไม่ชอบหวานจะไม่ชอบคืออันนี้มันหวานหมดแหละ เพราะมันเป็นกาแฟที่ใส่น้ำตาลอยู่แล้ว แล้วก็ใส่นมนะครับ คราวนี้สิ่งที่แตกต่างจากขวดอื่นๆ ก็คือกลิ่นของกาแฟครับ และผมรู้สึกว่าตัวกาแฟตัวนี้จะให้รสชาติที่เหมือนมีความเป็นโรบัสต้าค่อนข้างจะสูง ใช่ รู้สึกมีความโรบัสต้าสูงมาก มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่เหมือนกับตัวนี้กับตัวนี้ คือถ้าเทียบกับตัวนี้มันคือกาแฟไทยเลยทุกคน มันคือกาแฟกระป๋อง Birdy บ้านเรา รสชาติเหมือนกัน ตัวนี้แตกต่างขึ้นมา ตัวนี้เนี่ยแตกต่างค่อนข้างเยอะมากจากกระป๋องแรกและกระป๋องที่2กลิ่นไม่เหมือนเลยทุกคน เข้มข้นหวานมัน อันนี้อาจจะหวานแต่ light หน่อย แต่ว่าไม่ได้มันมากสองกระป๋องเนี้ยหวานแต่ไม่ได้มันมาก แต่ตัวเนี้ยหวานมัน อันนี้มันเลย ผมว่ามันเหมือน Amazon Extra ประมาณนั้น ถ้าทุกคนแบบว่าเคยกินที่ Amazon เนาะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้กินนะ ต้องบอกก่อนแต่ว่าประมาณนั้นเคยชิมเมื่อนานมาแล้ว นี่เป็นของหวานได้เลยนะเนี่ย <laughs> ต่อไป Max Coffee เอ้ย มันมีภาษาญี่ปุ่นว่ะแต่ไม่รู้มันคืออะไรนะครับ โอเค ไม่มีอะไรอ่านออกเลย มีแต่ Max Coffee เย่ดูดันไม่เกรงใจใครหรือเปล่า ไม่รู้ กินครีมและจุ่มนม แปลกๆเว้ย แปลกมาก คือให้ความรู้สึกเหมือน light ๆนะครับ texture ไม่ได้เข้มข้นมาก รสชาติเนี่ยไม่เหมือนกัน ตัวนี้ไม่เหมือนเลย กลิ่นแปลกๆนิดนึงทุกคน แต่เป็นไม่ใช่แปลกในทางที่ไม่ดีนะ แต่แปลกในทางที่ดีที่กินได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้แปลกในทางที่แบบว่ากินไม่ได้แหวะประหลาดอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ก็อร่อยดีเหมือนกัน แต่ส่วนตัวผมอาจจะไม่ได้ชอบตัวนี้มากเท่าไหร่ โอเคงั้นเดี๋ยวผมให้คะแนนดูแล้วกันนะครับว่ากาแฟตัวไหนผมชอบมากที่สุดตัวไหนชอบน้อยที่สุดรองลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าต้องบอกว่าชีวิตประจำวันผมไม่ได้กินกาแฟพวกนี้นะครับทุกคนเอาคะแนนที่ผมให้เนี่ยไปใช้อะไรก็อาจจะใช้ไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่ได้กินกาแฟนมอยู่แล้วแต่ถ้าถามผมว่าผมชอบแบบไหนจากใน list รายการนี้แล้วถ้าใครมา Vietnam แล้วอยากจะลองกินดูเนี่ยอันนี้ผมให้เป็น number one มีความเข้มข้นหวานมันแล้วก็เหมือนเป็นเอสเปรสโซ่เย็นที่อยู่ในกล่องเลยทีเดียว เข้มข้นมากแล้วมีรสชาติโรบัสต้าเลยอ่ะก็คือรสชาติของโรบัสต้าลอยมาเลยนะตัวเนี้ยแล้วก็ถ้าลองมาเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้อร่อยตัวนี้ให้อันดับ2อันดับ2เนี่ยเป็นกาแฟที่ให้รสชาติที่แตกต่างออกไปจากกาแฟบ้านเราก็คือกาแฟ Birdy กาแฟ Nescafe ที่บ้านเราที่เป็นกระป๋องเนี่ยกลิ่นรสชาติจะไม่เหมือนกับตัวนี้เลยนะครับตัวนี้รสชาติโอเคค่อนข้างจะโอเคกว่าแล้วก็ตัวที่เราลงมาก็คือเรียกว่าเป็นอันดับ2ร่วมนะกันเป็นอันดับ2ร่วมกับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้เป็นอันดับ2ร่วมในฐานะของการที่เป็นกาแฟที่มีกลิ่นแปลกๆแต่ตัวเนี้ยเป็นอันดับ2ในแง่ของความที่เป็นความหวานมันหอมอร่อยประมาณนั้นผมว่าอันเนี้ยก็อร่อยแต่ว่าคนที่อาจจะชอบกินกาแฟแรงๆอาจจะไม่ชอบตัวนี้เพราะว่าตัวเนี้ยกลิ่นกาแฟอาจจะเบาหน่อยเพราะว่ามันมีกลิ่นคาราเมลกลิ่นนมอยู่ในเนี้ยค่อนข้างเยอะ OKF เนี่ยมันเป็นกาแฟของเกาหลีนะครับก็เลยอาจจะเป็นรสชาติที่คนเกาหลีชอบกินแบบนี้มั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าโอเคอันนี้อันดับ1อันนี้อันดับ2ร่วมแล้วก็อันดับ3ผมให้เป็นอันดับ3ร่วมแล้วกันเพราะว่าถ้า2ตัวเนี้ยผมว่ารสชาติเนี่ยก็คืออาจไม่ได้ใกล้เคียงกันนะคือแตกต่างกันแต่ว่าแตกต่างคนละแบบอันนี้จะ common ก็คือเป็นเมล็ดกาแฟที่แบบกาแฟที่เราเจอได้ทุกวันที่บ้านเราอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้ก็จะมีความ light ขึ้นมาแต่ว่าจะมีกลิ่นที่แตกต่างออกไปนะครับถ้า ถ้ามา Vietnam ก็สามารถหาลองชิมได้ประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคน ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือมาชิมให้ดูแล้วว่ากาแฟเวียดนามรสชาติแตกต่างยังไงไหนๆมาเราก็ต้องหาคอนเทนต์ให้ได้ใช่ไหมล่ะ <laughs> ก็ดันด้นกันไปนะครับผมสำหรับถามว่าเอ้ยเวลาผมมาเที่ยวเนี่ยเห็นไหมว่าข้างหลังเนี่ยผมชงกาแฟไงนะครับก็นี่เลยนะครับแฟลเอสเปรสโซ่ของเรานะครับก็ยังสามารถทำงานได้อยู่เป็นปกตินะครับเราผมก็สามารถพกพาไปไหนมาไหน แล้วก็มีเอสเปรสโซ่คุณภาพดีกินได้ตลอดเวลานะครับพูดขนาดนี้มันจะเป็นเซลล์ขายแฟลเอสเปรสโซ่แต่ว่าไม่ใช่นะครับ <laughs> แต่ว่าจะบอกว่าเนี่ยเวลาผมมาอย่างรอบนี้ก็เป็นต่างประเทศครั้งแรกของเจ้านี่เลยนะก็สุดยอดสามารถใช้งานได้ดีมากๆดีมากๆเลยทุกคนนะครับก็เผื่อว่าใครสนใจก็คลิปนี้น่าจะลงประมาณปีใหม่ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้หรือมาลืนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะปีใหม่ไปแล้วหรือหลังปีใหม่แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับในนามของทีม AfterTaste ละกันนะครับก็ขอฝากอวยพรให้กับเพื่อนๆแฟนๆนะครับที่รับชม AfterTaste อยู่ทุกๆคนนะครับก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับมีความสุขมากๆในช่วงปีใหม่นี้แล้วก็เดินทางไปไหนก็อย่าลืม Safety First นะครับเมาไม่ขับนะครับจะได้ถึงที่หมายปลายทางอย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับแล้วก็จะได้กลับมาชมคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมวันนี้ต้องลาไปก่อนจาก Vietnam ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย